ในประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่ 2 มีวีรบุรุษวีรสตรีมากมาย ที่ลุกขึ้นสู้กับความโหดร้ายของกองทัพนาซีเยอรมัน แต่ภายใต้เงามืดและการต่อสู้อันดุเดือดนั้น มีชื่อหนึ่งที่เรียกว่าโดดเด่นกว่าเขาเพื่อน ชื่อนั้นก็คือ Virginia Hall สายลับหญิงอเมริกัน ผู้ที่มีความพิการแต่กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ฝ่ายนาซีเยอรมันกลัวมากที่สุด ถึงขนาดที่ฮิตเลอร์เองนั้นออกคำสั่งล่าตัวและหมายหัวเธอเป็นพิเศษ ใบประกาศจับที่มีรูปใบหน้าของเธอถูกแปะไปทั่วฝรั่งเศส นี่คือเรื่องจริงของหญิงสาวที่ท้าทายทุกข้อจำกัดที่เปลี่ยนความพิการของเธอให้เป็นอาวุธลับเขย่าจักรวรรดิของฮิตเลอร์จนสั่นสะเทือน คำถามก็คือเธอทำได้อย่างไร จากผู้หญิงพิการธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งสู่การเป็นสายลับที่ฮิตเลอร์กลัวมากที่สุด พอจะมีเวลาไหมล่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เรื่องราวของ Virginia Hall เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 6 เมษายน ในปี 1906 ณ เมืองบัลติมอร์ รัฐแมริแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอถือกำเนิดในครอบครัวที่มีฐานะดี และใช้ชีวิตวัยเด็กที่ฟาร์มของครอบครัวที่ชื่อ Boxhorn Farm บิดาของเธอเป็นนายธนาคารผู้มั่งคั่ง แต่แล้วโชคชะตาของเธอก็กลับมาพลิกผัน เมื่อครอบครัวของเธอนั้นต้องสูญเสียทรัพย์สินเกือบทั้งหมดจากวิกฤตตลาดหุ้นตกในปี 1929 และอีก 2 ปีต่อมาพ่อของเธอก็มาเสียชีวิตไปอีก แม้ว่าแม่ของเธอก็คือบาบาร่าจะต้องการให้เธอนั้นแต่งงานกับมหาเศรษฐีเพื่อกู้สถานะของครอบครัวคืนมา แต่เวอร์จิเนียกลับมีความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ตั้งแต่เด็กเวอร์จิเนียเป็นคนที่รักการผจญภัยมาก ลองจินตนาการดูว่าเด็กสาวที่สวมสร้อยข้อมือที่ทำจากงูจริงๆไปโรงเรียนก็คือเบอร์นั้นเลย เวอร์จิเนียชื่นชอบการเดินป่าการล่าสัตว์และการขี่ม้า คือกิจกรรมพวกนี้ก็เหมือนกับการหล่อหลอมให้เธอเป็นทั้งคนแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ เธอยังมีความเป็นผู้นำติดตัวมาตั้งแต่เด็ก โดยเป็นถึงบรรณาธิการบริหารของหนังสือรุ่นและประธานรุ่นในช่วงมัธยมปลาย เวอร์จิเนียได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี เธอเข้าเรียนในวิทยาลัยชั้นนำอย่าง Radcliffe College และยังศึกษาต่อในยุโรปทั้งในฝรั่งเศส เยอรมัน และออสเตรีย ทำให้เธอสามารถพูดได้ถึง 5 ภาษา ซึ่งนอกจากภาษาแล้ว เธอก็ยังสนใจเรื่องเศรษฐศาสตร์และประวัติศาสตร์ ความฝันสูงสุดของเธอก็คือการเป็นนักการทูตเป็นเอกอัครราชทูตหญิงคนแรกของสหรัฐอเมริกา หลังจากเรียนจบเวอร์จิเนียได้ทำงานเป็นเสมียนประจำสถานทูตสหรัฐในกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ในปี 1931 ซึ่งนับว่าเป็นก้าวแรกสู่งานการทูตของเธอ แต่เธอรู้สึกว่าความสามารถของเธอกำลังถูกละทิ้งไปกับงานเสมียนที่มันน่าเบื่อ เป็นงานจิปาถะทั่วไป เธอจึงพยายามสมัครเป็นนักการทูตหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับสักที อาจจะด้วยความหงุดหงิด เธอจึงย้ายไปทำงานที่สถานทูตกงสุลอเมริกาในประเทศตุรกี โดยหวังว่าจะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับความฝันอันสดใสและแรงกล้าของเธออย่างโหดร้าย ในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 1933 ขณะที่เวอร์จิเนียกำลังทำงานเป็นเสมียนกงสุลในตุรกี เธอก็ประสบอุบัติเหตุขณะที่เธอออกไปล่าสัตว์ ปืนลูกซองของเธอเกิดลั่นขึ้นมา ขณะที่เธอปีนข้ามรั้ว เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสที่เท้าซ้าย แม้เพื่อนร่วมงานจะพาเธอส่งโรงพยาบาลในท้องถิ่นได้ทันเวลาก็ตาม แต่แผลที่ขาของเธอนั้นติดเชื้อและลุกลามอย่างรวดเร็ว จนแพทย์ผู้รักษาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องตัดขาซ้ายของเธอ เพื่อรักษาชีวิตเธอเอาไว้ หลังอาการทรงตัวเวอร์จิเนียได้รับการติดตั้งขาเทียมไม้ที่ดูเทอะทะหนักหลายกิโล ซึ่งเธอตั้งชื่อเล่นให้มันว่าคัตเบิร์ดเพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ไปทำลายความฝันทางการทูตของเธออย่างน่าเศร้า กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐมีกฎว่าห้ามให้ผู้พิการที่มีแขนหรือว่าขาขาดเข้าร่วมหน่วยงานการทูตแม้ว่าเธอจะส่งคำอุทธรณ์ไปที่ประธานาธิบดีดีแฟรงกิน รูสเวลต์แล้วก็ตาม แต่ก็ยังถูกปฏิเสธอยู่ดี นอกจากอุปสรรคทางด้านความพิการแล้ว ในเวลานั้นมีผู้หญิงเพียงแค่ 6 คน ในบรรดานักการทูตอเมริกันทั้งหมด 1,500 คน ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมทางเพศในยุคนั้นแบบชัดเจนมาก แต่ Virginia Hall ก็ไม่ใช่คนที่จะมายอมแพ้ต่อโชคชะตา เธอปฏิเสธที่จะให้ความพิการหรือข้อจำกัดทางสังคมนั้น มาบงการชีวิตเธอ เธอพยายามอย่างไม่ย่อท้อ เรียนรู้ที่จะเดินอีกครั้งกับคัตเบิร์ดหรือว่าขาเทียมของเธอ ในเดือนพฤษภาคม 1940 โลกของ Virginia Hall ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ตอนนั้นเธออยู่ในประเทศฝรั่งเศสที่กำลังโดนกองทัพนาซีบุกอย่างหนัก เธอเห็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นตรงหน้า ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง เด็กหรือว่าคนชรา โดนสังหารอย่างโหดร้าย มันหดหู่และสะเทือนใจ ยิ่งกว่าตอนที่เธอต้องเสียขาซะอีก Virginia Hall จึงตัดสินใจอาสาเข้าร่วมกับหน่วยบริการรถพยาบาลฝรั่งเศสทันที เธอได้รับการฝึกในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และเริ่มงานเป็นคนขับรถพยาบาล Virginia Hall ขับรถพยาบาลขนส่งทหารฝรั่งเศสที่บาดเจ็บจากแนวหน้า คือแน่นอนการขับรถพยาบาลด้วยขาเทียมของเธอมันไม่ใช่เรื่องง่าย บ่อยครั้งที่เธอต้องตกอยู่ภายใต้การยิงของปืนกลและระเบิดที่เกิดขึ้นเกือบตลอดเวลา ประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้เธอได้สัมผัสกับความจริงอันโหดร้ายของสงคราม และตัดสินใจว่าเธอจะต้องช่วยต่อสู้กับกองทัพนาซี ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม หลังจากการล่มสลายของประเทศฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายนในปี 1940 เวอร์จิเนียได้เดินทางไปยังลอนดอนประเทศอังกฤษ และในระหว่างเดินทางนี้เอง เธอได้พบกับเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าจอร์จเบลโลซึ่งสายลับชาวอังกฤษผู้นี้เขาประทับใจในความเฉลียวฉลาดความกล้าหาญทักษะการสังเกตที่เฉียบแหลม และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะช่วยเหลือชาวฝรั่งเศสในการต่อสู้กับนาซีของเวอร์จิเนียมาก เขาจึงเชื่อมโยงเธอเข้ากับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษ Special Operations Executive หรือว่า SOE ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นเป็นหน่วยงานลับที่ก่อตั้งโดย นายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลมีภารกิจเพื่อดำเนินการสงครามแบบลับๆ ในดินแดนที่ถูกนาซียึดครอง นี่คือก้าวแรกของเธอบนเส้นทางของอาชีพสายลับ Virginia Hall เข้าเริ่มกับหน่วยงานลับ SOE ในเดือนเมษายน ปี 1941 โดยเธอเป็นสายลับหญิงคนแรกของ SOE ที่ถูกส่งเข้าไปที่ฝรั่งเศส เพื่อปฏิบัติการภารกิจภาคสนามอย่างต่อเนื่อง คือณเวลานั้นสายลับส่วนมากก็จะเป็นผู้ชาย เพราะได้เปรียบทั้งในเรื่องของพละกำลังและสรีระไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงผู้พิการอย่างเธอที่มีโอกาสน้อยมาก แม้ว่าเวอร์จิเนียจะได้รับการฝึกอบรมเบื้องต้นที่ค่อนข้างสั้นแล้วก็พื้นฐาน แต่ทาง SOE ได้เตรียมทักษะการเป็นสายลับที่จำเป็นให้แก่เธออย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นการยิงปืน ศิลปะการพรางตัว การส่งสัญญาณวิทยุ การเข้ารหัสและการถอดรหัส การตรวจจับการสอดแนม และการสะเดาะกุญแจ รวมถึงเทคนิคการเอาตัวรอดภายใต้แรงกดดัน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เธอต้องเผชิญกับการจำลองการสอบสวนอย่างทารุณ รวมถึงการทรมานต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นจริงอันโหดร้าย หากถูกจับกุมจากเกสตาโป หรือตำรวจลับของนาซีเยอรมัน ซึ่งมีหน้าที่หลักก็คือสอดส่องจับกุมและกำจัดศัตรูของรัฐบาลนาซี โดยเฉพาะสายลับอย่างพวกเธอ เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ หลักสูตรของ SOE ได้เปลี่ยนจากหญิงสาวที่เคยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักการทูตให้กลายเป็นสายลับสงคราม ที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับศัตรู และเมื่อการฝึกเสร็จสิ้นลง Virginia Hall ได้รับภารกิจแรกทันทีในเดือนสิงหาคมปี 1941 SOE ได้ส่งเธอเข้าไปปฏิบัติการภายใต้ดินแดนฝรั่งเศสที่ถูกนาซีนั้นยึดครอง โดยให้เธอนั้นปลอมตัวเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กโพสต์ซึ่งทำให้เธอมีเหตุผลที่ชอบด้วยกฎหมายในการเดินทางไปมาในที่ต่างๆ สัมภาษณ์ผู้คนและรวบรวมข้อมูลข่าวสาร โดยไม่เป็นที่สงสัย ในฝรั่งเศสที่เวอร์จิเนียเดินทางไปปฏิบัติการณขณะนั้นแบ่งออกเป็น2ส่วน คือดินแดนทางตอนเหนือที่ถูกนาซีนั้นยึดครอง และเขตวิซีฝรั่งเศสทางตอนใต้ที่แม้จะปกครองตัวเอง แต่ก็ร่วมมือกับฝั่งนาซี สายลับหญิงพิการผู้นี้เริ่มต้นภารกิจในดินแดนข้าศึกอย่างมุ่งมั่น โดยมีเพียงแค่ความกล้าและขาเทียมของเธอเป็นอาวุธติดตัว ภารกิจแรกของเธอในฝรั่งเศสมีชื่อรหัสว่า Geologist 5 หน้าที่หลักคือ สังเกตและรายงานสภาพทางการเมือง เศรษฐกิจ และความเคลื่อนไหวของขบวนการต่อต้านในเขตวิชีฝรั่งเศสให้กับ SOE เวอร์จิเนียใช้บทบาทนักข่าวของเธอบังหน้าได้อย่างแยบยลเธอเดินทางไปทั่ว แทรกตัวสนทนากับผู้คนทุกชนชั้น และแอบส่งข่าวกรองที่เธอรวบรวมได้กลับมายังลอนดอน โดยซ่อนข้อมูลลับไว้ในบทความข่าวที่เธอเขียนส่งหนังสือพิมพ์ ฐานปฏิบัติการหลักของเวอร์จิเนียอยู่ที่เมืองลียงที่เต็มไปด้วยผู้ลี้ภัย นักสู้ต่อต้านและสายลับมากมาย เธอสร้างเครือข่ายสายลับและผู้ต่อต้านขึ้นที่นี่อย่างเงียบๆภายใต้จมูกของศัตรูเวอร์จิเนียดึงดูดผู้คนหลากหลายอาชีพให้เข้าร่วมขบวนการต่อต้านนาซี ตั้งแต่นายแพทย์ เจ้าของร้านค้า ไปจนถึงเจ้าของซ่องโสเภณีที่ยินดีช่วยเป็นหูเป็นตาให้เธออย่างลับๆ สถานที่อย่างซ่องโสเภณีนี้เองที่ใช้เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนข่าวสารข่าวกรองได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นสถานที่ที่ผู้คนหลากหลายชนชั้นเข้ามาใช้บริการทำให้เธอนั้นสามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญที่โชว์ให้เห็นความเฉลียวฉลาดของเธอ เพราะก่อนหน้านี้สถานที่อย่างซ่องโสเภณีก็ถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะสม สำหรับปฏิบัติการสำคัญอะไรแบบนี้ ภายในเวลาไม่นาน Virginia Hall ก็สามารถสร้างเครือข่ายสายลับใต้ดินในประเทศฝรั่งเศสได้สำเร็จ เครือข่ายนี้มีชื่อรหัสว่าแฮกเลอร์และกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของกระบวนการต่อต้านนาซี วิธีการส่งข้อมูลของเธอ นอกจากแทรกข้อมูลข่าวกรองที่สำคัญ ลงในบทความที่เธอซ่อนไว้ในหนังสือพิมพ์แล้ว เธอยังใช้ถุงทางการทูตของสหรัฐผ่านสถานกงสุลสหรัฐในลียงเพื่อส่งข้อมูล และด้วยความเฉลียวฉลาดที่สายลับในยุคนั้นคาดไม่ถึง เธอยังช่วยลักลอบส่งข้อความและเครื่องมืออย่างเช่นกุญแจประตูคุกโดยซ่อนไว้ในกระป๋องปลาซาดีนให้กับนักโทษในเรือนจำโมแซกที่ใช้ขังนักโทษที่อยู่ในกระบวนการต่อต้านนาซีและสายลับฝั่งตรงข้าม และภารกิจนี้ก็คือหนึ่งในวีรกรรมที่โด่งดังและอาจหาญที่สุดของเธอ คือการวางแผนการแหกคุกโมแซกเพื่อช่วยเหลือเชลยสงครามฝ่ายสัมพันธมิตร 12 คนเวอร์จิเนียเตรียมการทุกอย่างภายนอกเรือนจำทั้งบ้านพักสำหรับหลบซ่อน ยานพาหนะสำหรับหลบหนี และแม้แต่เครื่องแบบตำรวจฝรั่งเศสสำหรับการพรางตัว ปฏิบัติการสุดระห่ำครั้งนี้ได้รับการยกย่องจากฝ่ายสัมพันธมิตรว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่มีคุณูปการสูงที่สุดครั้งหนึ่งของสงคราม เนื่องจากหลายคนในกลุ่มนักโทษที่รอดชีวิตมาในครั้งนั้น เมื่อกลับมาฝรั่งเศสภายหลัง ได้กลายเป็นผู้นำคนสำคัญในขบวนการต่อต้านนาซี เมื่อมาถึงจุดนี้ Virginia Hall กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสนับสนุนปฏิบัติการลับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาอาวุธ เงินทุน หรือเสบียงให้กับขบวนการต่อต้าน นอกจากภารกิจช่วยเหลือผู้หลบหนีแล้ว Virginia Hall และเครือข่ายของเธอ ยังช่วยทหารฝั่งสัมพันธมิตรจำนวนมาก ที่ติดอยู่หลังแนวข้าศึก นักบินอังกฤษและอเมริกันหลายคนที่เครื่องบินตกในฝรั่งเศสที่หนีซ่อนตัวมาได้ ต่างได้รับคำแนะนำว่าให้มาที่สถานกงสุลสหรัฐในเขตลียง และเพียงแค่เอ่ยรหัสลับเวอร์จิเนียและเครือข่ายจะจัดการหาที่ซ่อนตัวให้กับนักบินเหล่านั้น จากนั้นก็จะลักลอบพาพวกเขาข้ามพรมแดนผ่านเส้นทางลับมายังประเทศสเปน ก่อนที่จะส่งตัวกลับไปยังประเทศอังกฤษ และนอกจากนี้เวอร์จิเนียและเครือข่ายของเธอ ยังวางแผนดำเนินการก่อวินาศกรรมอีกหลายต่อหลายครั้ง โดยเธอพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ทีมของเธอได้ทำลายสะพานสำคัญสำคัญ 4 แห่ง และทำให้รถไฟขนสินค้านั้นตกราง ตัดเส้นทางทางรถไฟสายสำคัญหลายจุด และตัดสายโทรศัพท์เรียกว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับกองทัพนาซีเป็นอย่างมาก คือหลายสถานการณ์เลยที่เธอทำให้กองทัพนาซีนั้นตกอยู่ในที่นั่งลำบากพลิกกลายมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ผลงานของ Virginia Hall และเครือข่ายใต้ดินของเธอ เรียกว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับกองทัพนาซีในประเทศฝรั่งเศสมาก และมันก็ทำให้ชื่อเสียงของเธอนั้นเพิ่มขึ้นตามไปด้วยทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทางนาซีต้องการตัวมากที่สุดในฝรั่งเศส แน่นอนว่าเกสตาโปหรือว่าตำรวจลับของนาซีไม่อาจนิ่งเฉย พวกเขาโมโหเกรี้ยวกราดเป็นการใหญ่ ได้ส่งเจ้าหน้าที่กว่า 500 นายลงพื้นที่กวาดล้างขบวนการใต้ดินในเขตวิชีของฝรั่งเศส และตามล่าสุภาพสตรีขาเป๋หรือว่า Limping Lady หัวหน้าตำรวจนาซีในลียงนายคลาวส์บาร์บี้ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนาม The Butcher of Lyon หรือว่าคนขายเนื้อแห่งลียง คือนายคลาวส์บาร์บี้แม้นามสกุลจะน่ารัก แต่ก็เป็นที่รู้จักในการทรมานนักโทษอย่างโหดเหี้ยม และอยู่เบื้องหลังการสังหารศัตรูของนาซี นับหมื่นชีวิต และนายบาร์บี้คนนี้แหละที่ให้ความสำคัญกับการจับกุมเธอเป็นพิเศษ โดยออกคำสั่งสั้นๆ แต่หนักแน่นว่าตามหาและทำลายเธอทิ้งซะ ใบประกาศจับที่มีภาพสเก็ตของเธอได้ปรากฏไปทั่วฝรั่งเศส ความกดดันและอันตรายเพิ่มสูงขึ้นในทุกขณะ ในที่สุดช่วงปลายปีคศ 1942 ก็เกิดเหตุสะเทือนขวัญเมื่อเครือข่ายของ Virginia Hall ถูกสายลับสองหน้าชาวฝรั่งเศสผู้ทรยศหักหลังที่ชื่อว่าอัลเบโรเบิร์ตซึ่งทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองเยอรมันและนักสืบฝรั่งเศสคนนี้แหละที่เป็นคนบอกรูปพรรณสันฐานของเธอกับฝั่งนาซีและยังให้ข้อมูลต่างๆซึ่งนำไปสู่การจับกุมสายลับคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเวอร์จิเนียรู้ว่าขณะนี้ศัตรูนั้นตีวงล้อมแคบเข้ามาแคบเข้ามาเรื่อยๆและตัวตนของเธอก็ไม่ปลอดภัยถ้าไม่หนีตอนนี้อาจจะสายเกินไป ในคืนหนึ่งที่ลมหนาวพัดกรรโชกของเดือนพฤศจิกายน ปี 1942 Virginia Hall ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะหลบหนีออกจากฝรั่งเศสเธอจากเมืองลียงไปอย่างเงียบๆ โดยไม่บอกแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่ใกล้ชิดที่สุด เพราะเกรงว่าข่าวจะรั่วถึงหูศัตรู แต่ท่าเรือหลายที่ถูกปิดตาย เส้นทางหลบหนีเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการเดินเท้าที่อันตรายมาก เธอเริ่มต้นการหลบหนีอันแสนทรหดโดยการเดินเท้าข้ามเทือกเขาพิเรนิสที่ปกคลุมไปด้วยหิมะในฤดูหนาวที่โหดร้าย เธอต้องเดินทางอย่างทรหดเป็นเวลา 3 วัน ระยะทางกว่า 80 กิโลเมตร โดยผ่านช่องเขาที่สูงกว่า 7,500 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล ท่ามกลางหิมะและความหนาวเย็นเยือก เวอร์จิเนียต้องกัดฟัน เดินกระเพกด้วยขาเทียมคัตเบิร์ดของเธอ แม้ว่ามันจะไม่สะดวกเอาซะเลย แต่เธอก็ยังคงเดินต่อไปตามเส้นทางภูเขาขึ้นขึ้นลงลงเพื่อให้พ้นจากมือตำรวจลับนาซีที่ไล่ล่าเธอแบบไม่ลดละ แม้จะทั้งเจ็บปวดและหมดแรง แต่เธอก็ไม่ยอมหยุดพัก เธออธิบายว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่เธอเคยทำ การเดินทางยิ่งทรมานมากขึ้น เมื่อขาเทียมของเธอเสียดสีต่อขาของเธอทำให้กลายเป็นแผลเลือดออก แต่เธอก็ยังมีอารมณ์ขันท่ามกลางความยากลำบากอันหนักหน่วงนี้ เธอส่งวิทยุข้อความกลับไปยังสำนักงานใหญ่ SOE ในลอนดอนว่า หวังว่าคัตเบิร์ตจะไม่ทำให้ฉันลำบากระหว่างทางนะ และทางลอนดอนก็ไม่ได้เข้าใจรหัสลับนี้ คิดว่าคัตเบิร์ตเป็นสายลับหรือศัตรูคนหนึ่งจึงตอบกลับมาว่าถ้าคัตเบิร์ตก่อปัญหาก็จัดการกำจัดซะ ซึ่งทำให้เธอเกิดเป็นอารมณ์ขันในใจ และด้วยความไม่ย่อท้อ Virginia Hall ก็สามารถฝ่าด่านขุมนรกครั้งนี้มาได้ ในที่สุดเธอก็เดินทางข้ามชายแดนมาถึงสเปนได้สำเร็จ แม้จะหนีรอดจากเงื้อมือของตำรวจนาซี แต่เธอก็ถูกจับกุมโดยทางการสเปน เธอต้องทนทุกข์อยู่ในเรือนจำสเปนอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนที่สถานทูตจะเข้าช่วยเหลือ ให้เธอได้รับการปล่อยตัวไปในที่สุด เมื่อเธอเดินทางกลับมาที่ประเทศอังกฤษในปี 1943 Virginia Hall กลับกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในหมู่สายลับฝ่ายสัมพันธมิตร ความกล้าหาญและผลงานของเธอ โดดเด่นขณะที่หน่วยงานของอังกฤษเอง เริ่มลังเลที่จะส่งเธอกลับเข้าไปปฏิบัติภารกิจในฝรั่งเศสอีก เพราะเชื่อว่าเกสตาโปหรือว่าตำรวจนาซี ได้จับตามองเธออย่างหนัก และฝรั่งเศสก็ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเธออีกต่อไป โดยถือว่าการกลับไปของเธอไม่ต่างจากส่งเธอไปตาย Virginia Hall จึงใช้เวลาช่วงหนึ่งทำงานอยู่ที่กรุงลอนดอนช่วยฝึกอบรมสายลับหน้าใหม่และแบ่งปันประสบการณ์ล้ำค่าให้กับสายลับคนอื่นๆ แต่เธอก็ไม่ลดละความตั้งใจที่จะกลับสู่สนามรบ Virginia Hall ต้องการกลับไปฝรั่งเศสอีกครั้งเพื่อช่วยปลดปล่อยดินแดนที่เธอรัก เธอจึงหันหลังให้กับหน่วยงานข่าวกรองของอังกฤษที่เธอสังกัดอยู่ มาเข้าร่วมกับหน่วยข่าวกรองลับของสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือหน่วย OSS ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นหลังอเมริกาเข้าร่วมสงคราม โดยเข้ารับตำแหน่งนายทหารหญิงยศร้อยตรีเพื่อแลกกับโอกาสกลับเข้าสนามรบอีกครั้ง ในฐานะสายลับของอเมริกา เวอร์จิเนียได้รับการฝึกเพิ่มเติมในด้านการสื่อสารวิทยุและยุทธวิธีใหม่ๆ จากนั้นในเดือนมีนาคมในปี 1944 ก่อนวันยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีเพียงไม่กี่เดือน สายลับหญิงพิการผู้ไม่ยอมแพ้ก็หวนคืนสู่ดินแดนฝรั่งเศสอีกครั้งในวัย 38 ปี แต่การกลับมาในครั้งนี้เวอร์จิเนียรู้ดีว่าศัตรูจดจำเธอได้ และยังคงตามล่าเธออยู่ หากจะปฏิบัติภารกิจในฝรั่งเศสได้สำเร็จ เธอจะต้องเปลี่ยนโฉมตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ OSS จึงจัดหาเอกสารปลอมระบุชื่อใหม่ให้กับเธอ เป็นมาเชลมงตาน เป็นหญิงชราชาวฝรั่งเศสที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่อต้านนาซีเวอร์จิเนียลงทุนแปลงโฉมตัวเองเป็นอย่างมาก ย้อมผมให้เป็นสีเทาแซมขาว แต่งหน้าให้ดูมีริ้วรอย แก่กว่าอายุจริงหลายสิบปี รวมถึงการตะไบฟันของเธอ เพื่อให้ดูเป็นหญิงชราจริงๆ เรียกว่าสายลับหญิงผู้เป็นตำนานคนนี้ปลอมตัวได้แนบเนียนยิ่งกว่าเดิม การกลับมาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ เธอใช้รหัสในเครือข่าย OSS ว่า Diane ภารกิจครั้งที่ 2 ของเธอในฝรั่งเศสนี้ มีความสำคัญและอันตรายไม่แพ้กับครั้งแรก เธอได้รับมอบหมายให้ติดต่อและช่วยเหลือกลุ่มขบวนการต่อต้านในเขตภาคกลางของฝรั่งเศส เพื่อเตรียมการสำหรับวันดีเดย์หรือว่าการยกพลขึ้นบกของฝ่ายสัมพันธมิตรที่จะมาถึง จุดพีคของผลงานของเธอเกิดขึ้นในภารกิจครั้งที่ 2 ในฝรั่งเศสก็คือครั้งนี้แหละ ซึ่งขณะนั้นกองทัพนาซีพยายามกวาดล้างขบวนการต่อต้านอย่างหนักเวอร์จิเนียใช้ทักษะการประสานงานอันเป็นเลิศของเธอ เชื่อมโยงกลุ่มที่เรียกว่ามากีหรือว่านักสู้กองโจรฝรั่งเศสหลายกลุ่มเข้าด้วยกันจัดตั้งเป็นกองกำลังขนาดย่อมที่มีประสิทธิภาพ เธอทำหน้าที่ทั้งเป็นผู้ฝึกฝนและที่ปรึกษาวางแผนยุทธศาสตร์การรบแบบกองโจรให้กับพวกเขา สอนพวกเขาให้ใช้อาวุธ วางแผนซุ่มโจมตี และวิธีการก่อวินาศกรรมให้ได้ผล ผลงานของเวอร์จิเนียในภารกิจครั้งนี้ โดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง เธอมีส่วนสำคัญในการทำให้นาซีสูญเสียทหารไปประมาณ 150 นาย และถูกจับกุมอีกกว่า 500 นาย นับเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวง และยังรวบรวมข่าวกรองสำคัญเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกองทัพนาซีส่งต่อให้ฝ่ายสัมพันธมิตร เพื่อประกอบแผนการรุก เรียกได้ว่าภารกิจของเธอในครั้งนี้เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ฝ่ายสัมพันธมิตรประสบความสำเร็จในการปลดปล่อยฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก เมื่อสงครามสิ้นสุดลงในปี 1945 Virginia Hall ก็ได้พิสูจน์ตัวเองอย่างยิ่งใหญ่ เธอไม่ใช่เป็นเพียงผู้หญิงพิการอีกต่อไป แต่เป็นหนึ่งในสายลับที่เก่งกาจและกล้าหาญที่สุดของยุคสมัย หลังสงคราม Virginia Hall ได้สร้างชีวิตบทใหม่ เธอพบรักกับพอลโกโย เจ้าหน้าที่ OSS ซึ่งร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเธอในฝรั่งเศส ทั้งสองแต่งงานกัน และเริ่มต้นชีวิตที่เรียบง่ายร่วมกัน เวอร์จิเนียยังคงเดินหน้าในโลกของงานข่าวกรองต่อไป เธอเข้าร่วมทำงานกับสำนัก Central Intelligence Group ในปี 1946 ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นหน่วยงานที่เรารู้จักกันดีในชื่อ CIA เธอทำงานที่นั่นเรื่อยมาจนเกษียณอายุราชการในปี 1966 Virginia Hall เสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 1982 ด้วยวัย 76 ปี ในเมืองร็อกวิลล์ รัฐแมริแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เรื่องราวของเธอเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ แสดงให้เห็นว่าวีรบุรุษที่แท้จริงก็สามารถมาจากคนธรรมดาธรรมดาได้ และความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์ของร่างกาย แต่อยู่ที่หัวใจที่มันไม่ยอมแพ้ เชื่อว่าทุกคนก็คงเคยเจอวันที่เรารู้สึกว่าทำไมโลกนี้มันช่างใจร้ายกับเรา แล้วทุกคนก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นมาได้อย่างไร แชร์มาคุยกันหน่อย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่รวบรวม แล้วก็เรียบเรียงมาเล่าให้ทุกคนฟัง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe รบกวนด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระวันนี้ขอบคุณมาก